แมวขาวแมวดำไม่สำคัญจับหนูเก่งเป็นใช้ได้คำคมระดับโลกสู่หัวใจนักปฏิบัติ และชาวอัสสัมชัญประยุกต์ใช้เนรมิตเกมฟาดแข้งสุดเดือดภายใต้กติกา แต่เดินออกมาทักทายพูดคุยกันยิ้มได้ทั้งวัน ฟ.ฮีแลร์คัพจัดมาเป็นครั้งที่ 12 เพื่อสนับสนุนกองทุน ฟ.ฮีแลร์คัพต่อยอดช่วยครูเกษียณ จุดเริ่มต้นวิชาความรู้และจริยธรรมของเราเด็ก AC ปีนี้ถึงคิวพลพรรค AC 124 หน้าตาดีเป็นอาวุธ รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงาน ทุ่มเทวางแผน คุยกันยันเช้า เพื่อให้พี่น้องได้มาออกกำลังกายกัน ภาพในวันนี้ออกมาแล้วมันชื่นใจจริงๆครับ
งานที่ออกมาวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของที่จะช่วยเรื่องของกองทุนครูเกษียณอะไรเงี้ยโอ้โหเตรียมกันน่าจะ 3-4 เดือน <laughs> มีการประชุมกันทุก week มันโดนโควิดไป 3 ปี พอได้มาเห็นปีนี้อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกแบบคนนั้นทักคนนี้ความ enjoy ในสมัยอดีตนะครับพี่สุดๆเลยรู้สึกดีใจมากๆ
พี่ๆน้องๆอาสามคือเขาดูรักกันมาก
ใช่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะจะบอกไงดีเพราะว่าหลายๆโรงเรียนไม่มีเนาะแบบนี้
ใช่เรา ชอบกิจกรรมแบบ ใช่ลองมองแล้วกลับไปโรงเรียนตัวเองหรือว่าโรงเรียนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางที่อ่ะเขายังไม่ได้คิดถึงครูขนาดนี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่แบบเอาสาวๆมาอะไรอย่างเงี้ยยังมองว่ามันเป็นสีสันของงานมากกว่า เนื่องจากมันก็โรงเรียนชายล้วนเนาะเออ
เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีผู้หญิงมันก็จะไม่มีสีสันเตะบอลก็จะกล่อยๆหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ได้มีอะไรค่ะอย่างน้อยก็เรามาเชียร์เป็นกำลังใจอย่างน้อยแบบทำให้แบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นเฉยๆ
ใช่
งานนี้ยึดหลักการตลาดแก้ pain point โรงเรียนชายล้วน วัยเด็กขาดแคลนความกระชุ่มกระชวยมา 12 ปีเต็มๆ คณะกรรมการไม่หวั่นดราม่า จัดงานประมูลพริตตี้ ทีมใดชอบน้องคนไหนเปิดราคามาคว้าตัวไปดูแล บางคนเดินตลาดแถวบ้านซื้อผักยังต่อรองราคาขอส่วนลด แต่รอบนี้มีแต่คนต่อขึ้น สุดท้าย AC รุ่น 120 ใจป๋าชนะเลิศทุ่มทุน 62,000 บาท เพื่อเธอคนนี้คนเดียว สีสันกิจกรรมนี้รวมแล้วได้เงินเข้ากองทุนไว้ไปช่วยคุณครูถึง 388,000 บาท ขนาดสาวๆ เขายังประทับใจเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆพี่คือพวกหนูมาแบบเป็นสีสันแบบกระโดดโลดเต้นเลยจริงๆทุกคนเป็นสุภาพบุรุษมาก
อย่าคิดมากนะคะ ใช่ ใช่ค่ะคือในงานอาจจะมีแซวเล็กแซวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากมาด้วยก็ได้นะ
ใช่เออจริงๆมาด้วยก็ได้นะ
<laughs> มีแบบว่าหลายๆคนก็คือพาแฟนพาลูกพาอะไรมาเลย
อาแฟนมาด้วยแล้วก็พาแฟนแบบมาเชียร์เลยว่าเฮ้ยอยากได้น้องคนนี้มาอยู่ในทีมอะไรเงี้ยแฟนก็มีนะเชียร์
เออ เดี๋ยวเราช่วยเลี้ยงลูกด้วย <laughs>
ใช่
สำหรับเซอร์รู้สึกประทับใจที่อัสสัมชนิกทุกคนที่มีเจตนาดี มีวิธีการเยอะแยะไปหมด และอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทำให้มาสเตอร์มีชีวิตชีวา ถ้าครูเนี่ยไม่มีลูกศิษย์คิดถึงเลย ไม่มีลูกศิษย์ไปหาเลยนี่มันเฉา แล้วก็แน่นอน ไม่นาน กลับไปอยู่กับพระเจ้าแน่ เพราะฉะนั้นอย่างมาสเตอร์นี่ยังอีกนาน
คั่นรายการยังมีการประมูลเสื้อลิเวอร์พูลของแท้พร้อมลายเซ็นเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม จากราคาเปิด 15,000 บาท สุดท้ายจบที่ 55,000 บาท ความใจถึงมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
ปัจจุบันมีครูเกษียณอยู่ 171 คน คณะกรรมการที่เขาดูแลเงินตรงนี้เขามอบให้ครูคนละ 9,000 บาทต่อคนต่อปี ไม่ว่าจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่ก็ให้เบิกได้แค่นี้ ซึ่งรายจ่ายเดี๋ยวนี้ตกปีหนึ่งตกประมาณ 5-6 แสนบาท ครูเกษียณเนี่ยเมื่อเกษียณไปแล้วเนี่ยเงินที่เคยเบิกจากกระทรวงได้อะเมื่อก่อนเบิกได้คนละแสนสองแสนพอทันทีที่เกษียณปุ๊บเบิกไม่ได้เลย ไม่สามารถเบิกที่ไหนได้หนึ่งใน เป้าหมายของพวกอัสสัมชนิกที่มาเตะบอลกันนะก็กะว่าจะรวบรวมเงินเพื่อช่วยครูเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ประสบความสำเร็จมิฉะนั้นมันคงไม่มาถึงครั้งที่ 12 ก็ต้องขอขอบคุณอัสสัมชนิกทุกรุ่น โดยเฉพาะรุ่น 124 ที่เป็นประธานจัดงานในรุ่นนี้ ก็ขอผลกุศลผลบุญเหล่านี้ส่งเสริมให้ทุกๆรุ่นที่มีส่วนร่วมประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า
กำลังซึ้งเลย ช่วงท้ายขอสรุปการแข่งขันกันหน่อย ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ AC ตอง1คว้าแชมป์ในรุ่นตำนาน AC 120 ได้แชมป์รุ่นซีเนียร์และรุ่นจูเนียร์ยกให้กับ AC 123 ทักษะเยี่ยมแรงดีไม่มีตกตลอดทั้งวัน ที่สำคัญคือยอดรวมเงินช่วยเหลือครูทั้งหมด 480,496 บาทไม่ขาดไม่เกิน สุดยอดมากครับ ปรบมือให้กับทุกคน
104 นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้อง 124 ที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา รู้ว่าใช้ทั้งแรงกายแรงใจการประสานงาน connection ทุกอย่าง เพื่อให้งานนี้สำเร็จลุล่วงขึ้นมาได้ จริง ๆ แล้วพอเราบอกว่าเราเป็นอัสสัมชัญเราก็ต่อกันติดนั่นแหละ ก็จริง ๆ แล้วรายการนี้พี่มาตั้งแต่ครั้งแรกนะ แล้วก็ครั้งนี้ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ยังมาอยู่แล้วถ้าจัดอีกเชิญอีก มีให้วัยที่ให้เล่นด้วยกันได้ก็จะมาอีกนะครับ